สำหรับชาวราศีสิงห์นะครับแหมจุดแข็งของชาวราศีนี้เขาบอกว่าเป็นคนที่มีน้ำจิตน้ำใจที่ดี เป็นคนเนี่ยแหมใจถึงพึ่งได้ เป็นคนสปอร์ตใจกว้างนะครับ ถ้าคิดจะรักใครแล้วเนาะโอ้โหรักกันแบบจริงจังนะครับ หรือถ้ามีความสนอกสนใจเรื่องใดมากๆเนี่ยเขาบอกว่าชาวราศีสิงห์เนี่ยนะครับนะมักจะทุ่มเทแรงกายแรงใจทุ่มกันแบบไม่ยอมแพ้อะไรกับ สิ่งที่เจอตรงข้างหน้าหรือเผชิญหน้าเนี่ยอย่างง่ายๆนะครับเขาบอกว่าทุ่มสุดตัวนะเขาบอกว่าแม้แต่ถ้าคุณเจอเจอความล้มเหลวนะประสบความผิดพลาดหรือว่า ประสบความพ่ายแพ้ คุณก็จะล้มแล้วก็ลุกขึ้นมาใหม่อยู่เสมอนะครับชาวราศีสิงห์เนี่ยมันก็เปรียบเสมือนสิงโตมีความทะเยอทะยานนะชอบเป็นหัวหน้าคนเป็นเจ้านายคนนะครับเป็นคนที่มีความ รักในเรื่องของศักดิ์ศรีเนี่ยเป็นที่สุดเลยทีเดียวนะครับอ้าวนะยังไงก็เอาไปปรับใช้กันนะครับชาวราศีสิงห์รู้จุดแข็งแล้วจุดเด่นจุดดีแล้วนะครับยังไงก็ขอบคุณที่แวะเวียนมารับชมคลิปครับผม